เพื่อความโปร่งใส ONE เปิดใบคะแนน ปตท. เฮแต้ม มาลาเทสตาศึกลุมพินี 126 เก็บตกไฟต์มวยเดือดคู่ระหว่างปตท. อภิชาติฟาร์มนักมวยไทย กับอเลสซิโอ มาลาเทสตานักมวยชาวอิตาลี กติกามวยไทย 147 ปอในศึก ONE ลุมพินี 126 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่านักมวยไทยวัย 28 ปีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ 2-1 เสียงท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของแฟนมวยเกี่ยวกับผลคะแนนในไฟต์นี้ ด้านนักมวยอิตาลีวัย 23 ปีก็ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ว่า ปกติผมไม่ค่อยเขียนถึงไฟต์การสู้ของตัวเองเท่าไหร่ แต่พอได้ดูการชกซ้ำๆดูสถิติด้วยความใจเย็นผมก็แปลกใจมาก มันไม่ได้เกิดจากความรู้สึกผมคนเดียว แต่มันมาจากแฟนมวยที่ได้ดูการต่อสู้ไฟต์นี้ผมถูกขอให้รีแมตช์เพราะผลการแข่งขันครั้งแรกน่าสงสัย และดูเหมือนว่าผมจะถูกหลอกถึง2ครั้งทั้งที่ผมพยายามสู้อย่างเต็มที่ผมไม่ได้สนใจการแก้แค้นแต่ผมต้องการสัญญาและอยากทำมันให้ดีที่สุด ล่าสุดทาง ONE ฝ่ายจัดการแข่งขันได้แสดงความโปร่งใสด้วยการเปิดเผยใบคะแนนของการชกในคู่นี้ออกมาให้สื่อได้รับรู้กัน ซึ่งกรรมการให้ปตท.อภิชาติฟาร์มชนะ 29-28 2 เสียง หลังมองว่าทำได้ดีกว่าในยกที่ 2 และยกที่ 3 ขณะที่กรรมการอีกหนึ่งคนให้อเลสซิโอ มาลาเทสตาชนะ 29-28 หลังมองว่าทำได้ดีกว่าในยกที่ 2 และยกที่ 3 ทำให้สุดท้ายกลายเป็นนักมวยไทย เอาชนะไปได้แบบไม่เอกฉันท์ 2-1 เสียง